รูปให้คุณ
ค่ะโอเคขอบคุณคุณพี่นี้ก่อนค่ะ
ใครพูดขอบคุณไอ้เหี้ย
เมื่อวานนั้นน่ะที่นุกกี้ทำคลิปว่านุกกี้อยากกินอาหารทะเลที่เป็นปลาทะเลจากน้ำลึกแห่งท้องทะเลไม่ชอบกินปลาน้ำจืดเพราะเหม็น
นั่นน่ะก็อาหารหมาแฟนคลับส่งมาแล้วอะ
เพราะเหม็นคาวมาก ไม่ชอบเลยปลาเออปลาหัวดำมากอะเบส หัวดำมากแล้วเหม็นคาวมาก แล้วมีแฟนคลับคนนึงอะที่อยู่ในคุณแม่เทพเขาเป็นห่วงนุกกี้ เขาเป็นห่วงนุกกี้ค่ะขอบคุณพี่คนนี้เลยนะคะแต่เขาบอกว่าไม่ให้ออกสื่อแต่นุกกี้ต้องขอออกสื่อต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆเพราะว่าคุณพี่เขาเห็นถึง เอ่อสิ่งที่นุกกี้ต้องการเพราะนุกกี้เป็นคนที่ไม่ค่อยกินปลาน้ำจืดเหม็นคาวมาก
แม่งดังนั้นมึงไลฟ์เสร็จบอกแฟนคลับเสร็จแล้วมึงเอากลับมาให้กู
เหม็นคาวมากแล้วแล้ว
เดี๋ยวแม่งขโมยแดกหมดไอ้เบส
ไม่เบสแม่เขาทำไอ้เนี่ยฉู่ฉี่ปลาไอ้นั่นน่ะ
ปลาหมอ
หัวดำมาก
เออเหลือตัวไอ้เบสเอาไปไป
เอ้ยไม่เอาหนูไม่กิน
ไม่ ไม่พวกหนูไม่กินปลา
ไอ้
หนู
น้ำ
แม่ไป
ไม่กิน
จืด
กิน
ปลาหมอไม่มีใครกิน
เบสก็ไม่ ไม่มีใครกินไม่ไม่ไม่กินใครกินเลย
บ้านหนูไม่กินเลยค่ะ
อุ้ยตอแหลกูไม่ได้คุยกับมึงอีช้างลากเย็ด
บ้านหนูไม่กินเลยแม่
หมอแจงแตก
เพื่อนๆคะอ่ะเดี๋ยวก่อนหน่อยนะขอบคุณคุณพี่อ้าวไม่มีชื่ออีกตายหาแล้ว อันนี้ค่ะคุณพี่ยาย่าชื่อบริษัทยาย่าสกินนะคะเอาพี่เขาอาจจะสั่งอะไรจากที่ไหนแล้วไม่ยอมเขียนชื่อจริงเขาบอกว่าไม่ยังไม่ยอมออกสื่อขอบคุณมากเลยค่ะ ปลาทะเลน้ำลึกแห่งท้องทะเล
น้ำเหี้ยอะไรยังไม่มีโดนน้ำเลย
โอ้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ปลาส้มปลาส้ม
ปลาหยอกปลาส้ม
ปลาส้มมันเขียนอยู่ปลาส้ม
เอาปลา เออปลาส้มแต่เป็นปลาปลาแห่งท้องทะเล
เออ ปลาส้มแห่งท้องทะเล
เออแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคุณพี่ไตปลาคั่ว
แจ่วบอง ออไตปลาคั่ว
จากภาคใต้ เนี่ยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าพี่ๆเขาไม่ได้ห่วงแค่นุกอย่างเดียวเขาห่วงน้องสึกบุษบาด้วยอ่ะเพราะว่าวันนั้นที่แม่ตีพี่อะเบสบุษบาช่วยพี่
นะ คนอื่นเขายังรู้จักห่วงอะไรบุษบาอีเหี้ยเนี่ยฆ่าเอาตีเอา
อ่ะขอบคุณพี่นี่เลยนะคะเออพี่อะไรอ๋อไม่ใช่ยอมใส่ชื่ออีกแล้วเนี่ยเขามาส่งมาจากถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญนะคะเขาส่งอาหารให้น้องบุษบา ขนมนมเนย
ไม่ใช่เขาเขียนข้างหลังว่าของนุกกี้
อ่ะอีดอก ไม่ใช่พวกเดียวกันหรอ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่นุกกี้ได้ของแล้วนะคะขอบคุณมากเลย
เขาบอกว่าของนุกกี้ค่ะหนึ่งซอง
เอ็งถ้ามาเห็นมันกินอาหารหมาในเบสเอ็งเบสจะห่วงมันห่อเป็นกำกำมีเทนปากแตกโอ้กูละงง
<laughs> อร่อยอ่ะ มาค่ะเพื่อนๆอ่ะน้องเบสค่ะพูดกติกาหน่อยค่ะ
สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคนนะคะ
อะไรถึงเนี่ยเหรอ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงค่ะถึง
ตอแหล
อันนี้เป็นไลฟ์ขายของนะคะไลฟ์ขายของนะคะอ่ะไม่มีแม่เทพแล้วนะไม่มีแม่เทพแล้วนะใครที่ต้องการหาแม่เทพไปเลยค่ะออกไปจากไลฟ์นี้เลยค่ะไลฟ์นี้ขายของ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกู
เดี๋ยวแม่จะขายน้ำพริกคอยจะซื้อแม่จะทำแล้วที่ไปลง
อ่ะอ่ะพูดกติกาเลยค่ะน้องเบสเดี๋ยวไปสนใจคุณแม่เทพเลยนะคะนะ
ลูกค้าใหม่นะคะให้กด